พี่ PROXIE ขออนุญาตฝากส่งไมค์ด้วย
ได้ครับ อ่ะเอาเลยน้อง
พี่จะได้โอเค
แหม่เร็วเลยนะ
พร้อมนะคะ
ได้ครับ
อ่ะขออนุญาตถามถึงความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับการรับรางวัลในครั้งนี้
ผมก็จริงๆ พวกเรา PROXIE เองก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณทาง
ค่ะ
Maya Award ด้วยนะครับผมที่จัดงานดีๆแบบนี้แล้วก็มีชื่อพวกเราได้เข้าชิงจนพวกเราได้รับรางวัลนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับทำให้พวกเรา
อืม
PROXIE แบบว่ามาเป็น PROXIE ในทุกๆวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่พี่ๆทีมงานหรือว่าพี่ๆสื่อมวลชนก็ตามแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องขอบคุณแรงกายแรงใจและแรงเชียร์แรงโหวตจาก user ทุกคนด้วยนะครับถ้าไม่มีพวกเขาก็อาจจะไม่ได้รับรางวัลนี้ครับผม
รางวัลนี้เรียกว่ามาจากมหาชนล้วนๆ มันเป็นการพิสูจน์ในกระแสการตอบรับที่หลาย ๆ คนชื่นชอบและชื่นชม PROXIE รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่ะมีใครต่อไหมครับ
ก็เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ จริง ๆ ครับผมที่ให้ความสำคัญกับพวกเรา PROXIE รวมถึงเอ่ออุตสาหกรรม T-Pop ของพวกเราเองก็ตามครับผมวันนี้พวกเราก็รู้สึกดีใจก็มีเกียรติมากรางวัลนี้ก็เป็นอีกเหมือนอีกหนึ่งก้าวครับเป็นอีกแรงบันดาลใจของพวกเราครับที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าครับผมแล้วก็พร้อมที่จะทำผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้ฟังกันต่อไปนะครับ
โปรเจกต์ใหม่ ๆ ของ PROXIE ที่เราจะได้เห็นจะมีโปรเจกต์อะไรยังไงบ้าง
เอ่อ
จริงๆก็สิ่งที่จะเห็นได้เร็วๆนี้นะครับผมอันดับแรกน่าจะเป็นในเรื่องของอัลบั้มนะครับซึ่งพวกเราอัลบั้มก็จะมาอีกไม่นานเกินรอนะครับแล้วก็ที่สำคัญจากอ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแท่งไฟครับ
ใช่ครับ อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
แท่งไฟเสร็จต้องไปที่ไหนครับ
ก็ต้องไปคอนเสิร์ตในวันที่ สิบสาม สิงหาคมครับผมที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีครับ
ใช่แล้วครับ
อ่านะคะเป็นการรีบไปกดบัตรนะคะจะเปิดกดบัตรกันเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับรายละเอียดในการกดบัตรนะครับผมก็อยากให้รอติดตามทาง
ก็
Official นะครับคิดว่าไม่นานเกินรอนี้แน่นอนครับ
ค่ะ เติบโตบนเส้นทางงานเพลง แล้วงานละครหรือว่าโปรเจกต์อื่น ๆ ที่นอกเหนือจากงานเพลง จะมีใครเล่นละครละครอะไรไงบ้างไหม
คือจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับพวกเราเองก็มีหนังที่พวกเราทั้ง หก คนนะครับได้ร่วมแสดงครับชื่อเรื่องว่า My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนครับตอนนี้ก็สามารถรับชมได้แล้วทาง
อ่า
Netflix ครับผม
ใช่ครับผมส่วนในเรื่องของภาพยนตร์ละครหรือว่าซีรีส์ใดๆก็ตอนนี้ยังไม่ได้มี
ใช่
plan อะไรเกิดขึ้นแต่ว่าถ้ามีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่กำลังต้องการนักแสดงหน้าใหม่อย่างพวกเรา PROXIE ก็สามารถร่วมงานได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ท้ายอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับทุกๆคนที่เขาโหวตให้เรา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟนคลับที่ไทย แล้วก็แฟนอินเตอร์อยากจะบอกอะไร
ดูก่อน
อ่ะให้ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้ไหม
บอกอะไรแฟนๆเลย
ครับผมก็ user ที่น่ารักทุกคนนะครับ PROXIE ก็รู้สึกถึงแรง support นั้นจริงๆครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเราตลอดมาจริงๆครับ แล้วก็พวกเราก็จะพยายามตั้งใจทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดครับ แล้วก็เอ่อฝากติดตามอัลบั้มกับคอนเสิร์ตของพวกเราด้วย เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะพร้อมไปเจอพร้อมไปเต้นพร้อมไปร้องเพลงกับพวกเราในคอนเสิร์ตละครับ
ออกมาเต้น
อ๋อ
ออกมาเต้น
เอาเต้นอ้าว ไหนน้อง
ครับก็อย่างที่ก่อนบอกครับก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนคลับด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยครับผมพวกเราสัญญาว่าเราจะเอ่อผลิตแต่ผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแสดงความยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คะ